มั่งคั่งหนี้ สร้างความมั่นคงให้ชีวิตด้วยประกันทุกประเภท โค้งสุดท้ายลดหย่อนภาษีด้วยกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ และประกันชีวิตประกันสุขภาพ เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน
สนับสนุนโดย True d t a c ห้าจี ที่หนึ่งเครือข่าย ห้าจี อัจฉริยะ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ดี Health Plus ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่ พวกเราซื้อแล้ว เพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันอังคารค่ะ อังคารที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
ครับตลาดหุ้นไทยเปิดทำการเช้าวันนี้นะครับจริงๆเปิดมาในแดนบวกได้เล็กน้อยก่อนที่จะพลิกกลับไปติดลบอีกแล้วนะครับก็ยังคงเป็นช่วงจังหวะที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยอ่อนแอต่อเนื่องทีเดียว SET Index ล่าสุด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปดสี่ จุดนะครับติดลบอยู่ประมาณสี่จุดครับ
ซึ่งสัปดาห์นี้จะมีการประชุมของหลากหลายธนาคารกลางด้วยนะคะ จะประเมินทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นไทยอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุโชติ ธีรวรรณรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุโชติค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับหุ้นไทยก็อ่อนแอต่อเนื่องทีเดียวนะครับช่วงนี้มองยังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคงจะอยู่ในช่วงของการทยอยสะสมแล้วกันนะครับ ก็ตอนยังไม่มีcatalyst อะไรที่เป็นบวกเข้ามาเติมในตลาดหุ้นมากนักนะครับ ตอนนี้มีเพียงเรื่องเดียวเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลหรือทิศทางแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะผ่านจุด
อืม
peak หรือใกล้ที่จะผ่านจุด peak ละนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องเดียวที่เป็นบวกกับตลาดสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่เป็นบวกเข้ามาเติมมากนักนะครับแล้วก็บังเอิญนะครับในสัปดาห์นี้นะครับจะมีการประชุมของธนาคารกลางประเทศหลักๆนะฮะถึงสามประเทศเลยนะครับก็คือทางยุโรปนะครับอังกฤษแล้วก็ทางฝั่งสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของต้นสัปดาห์ผมเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยจะเป็นลักษณะการ wait and see กันซะมากกว่านะครับเพื่อรอนะครับในเรื่องของผลการประชุมแล้วก็ถ้อยการแถลงนะครับหลังจากการประชุมนะครับว่าทางธนาคารกลางแต่ละประเทศหลักๆเนี่ยมีมุมมองกับในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจแล้วก็ทิศทางอัตราดอกเบี้ยอย่างไรต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คงจะเป็นในลักษณะของการ sideway นะครับนักลงทุนช่วงนี้ก็ผมแนะนำเป็นลักษณะการทยอยซื้อสะสมแล้วกันนะครับเพื่อคาดหวังในเรื่องของ เม็ดเงิน fund flow ที่อาจจะกลับมาในช่วงของต้นต้นปีหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ถ้าหากว่ามองแบบนี้เนี่ยนะคะ คุณสุโชติคะอยากจะลุ้นซานต้าลอรี่หรือว่าซานตาคลอสเนี่ยนะคะ จะมามอบของขวัญให้กับตลาดหุ้นไทยมันพอจะลุ้นได้ไหมคะ
ครับ สำหรับปีนี้ต้องบอกว่าซานต้าอาจจะอาจจะรถติดนิดนึงนะฮะ
เออ
อาจจะมาช้าหน่อยนะครับอาจจะมาแล้วไม่ได้ไม่ได้แบบขนของมาได้เยอะมากนะนะครับ
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าอันดับแรกเลยนะครับในเรื่องของเม็ดเงินประหยัดภาษีนะครับสำหรับการเข้าไปซื้อกองทุนเพื่อประหยัดภาษีตรงนี้เนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าคงจะเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่า เม็ดเงินกองทุนตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดึงดูดใจเท่ากับเม็ดเงิน แอล ที เอฟ ในสมัยก่อนมากนัก
เออครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินที่จะเข้ามาอันดับแรกเลยมีแต่ไม่ได้มากนักนะครับแล้วก็อันดับที่สองนะครับในเรื่องของแนวโน้มปัจจัยต่างๆนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนยังคงมองว่าปัจจัยในภูมิภาคเอเชียเนี่ยนะครับรวมถึงประเทศไทยเองโดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยยังดูค่อนข้างจะเป็นทิศทางที่ชะลอตัวอยู่นะครับแล้วก็มาตรการในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆของภาครัฐของไทยเอง
อืม
นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีผลชัดเจนอะไรออกมามากนักนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับอย่างที่เห็นกันนะครับในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังอยู่ในทิศทางที่ต่ำกว่าคาดสำหรับปีนี้ก็คงจะต้องไปลุ้นปีหน้านะเพราะฉะนั้นสำหรับปีนี้ผมคงไม่ได้คาดหวังเรื่องของ
ครับ อ่า
Santa Claus Rally เพียงแต่แนะนำเป็นลักษณะการทยอยซื้อสะสมแล้วกันนะครับเพื่อคาดหวังในเรื่องของการเปลี่ยนปีปฏิทินเป็นปีหน้าแล้วก็มีการคาดหวังในเรื่องของผลประกอบการที่ฟื้นตัวในปีหน้าเนื่องจากฐานต่ำในปีนี้กันนะครับก็
ครับ อืม ครับ
ดึงดูดในเรื่องของเม็ดเงิน fund flow กลับมาได้บ้างในช่วงต้นปีหน้านะครับ
อืมปีนี้จริงๆก็ใกล้จะหมดแล้วให้ทนต่อก็พอไหวแล้วปีหน้ามันจะดีจริงไหมครับมันมีโอกาสที่มันจะมันจะแย่ต่อเนื่องไหมบางคนก็กังวลเหมือนกัน
ครับก็อย่างน้อยๆในช่วงของต้นปีนะครับมกราถึงกุมภาพันธ์ผมเชื่อว่าเม็ดเงิน fund flow น่าจะยังพอมองเป็นบวกได้อยู่นะครับแต่หลังจากนั้นเดี๋ยวก็ต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มันมีหลายปัจจัยอยู่นะฮะปัจจัยแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยสองตัวหลักเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่นักลงทุนกังวลอยู่ก็คือในเรื่องของโอกาสที่จะเกิด recession ทางฝั่งตะวันตกนะครับอันนี้ก็ยังคงกังวลอยู่เพราะฉะนั้นคงคาดหวังได้แค่ช่วงต้นปีก่อนนะครับแต่เราจะมาว่ากันอีกทีนะครับ
ค่ะ หา top pick เอาไว้สำหรับเก็งกำไรแล้วก็ช่วงระยะเวลาเก็บเกี่ยวข้ามปีหน่อยสิคะ เรามองไงบ้างคะตัว top pick อะค่ะ
ครับถ้ามาดูในส่วนของตัว top pick นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นไปว่าในเศรษฐกิจในไทยเองตอนนี้ก็ดูเรายังยังซึมๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมองไปหาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของภาคการส่งออกซะหน่อย นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งออกหมวดอาหารนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทิศทางยังคงค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีอยู่นะครับตัว top pick เนี่ยผมก็ไปหมวดส่งออกอาหารก็อยากไปโฟกัสที่ตัวเนื้อไก่ นะครับตอนนี้เนื้อหมูยังไม่ได้ฟื้นมากนักนะครับแต่เนื้อไก่เนี่ยฟื้นขึ้นมาค่อนข้างดีมากนะครับก็ดึงดูดโดยในเรื่องของ การนำเข้านะครับจากทางญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับในตอนนี้ราคาเนื้อไก่ในประเทศถือว่าค่อนข้างดีก็
ครับ
top pick ก็เป็นตัว จี เอฟ พี ซี นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไปดูที่กลุ่มส่งออกพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับตอนนี้เนี่ยผมมองว่าตัวที่ laggard ตลาดอยู่เนี่ยก็คือตัว ซี ซี อี ที นะครับหรือชื่อ Cal-Comp นะครับราคาหุ้นอาจจะเพิ่งขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยยังถือว่า laggard หุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับขณะที่แนวโน้มผลประกอบการเนี่ยปีหน้าน่าจะคาดหวังในเชิงบวกได้นะครับ
โอเค ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ คุณสุโชติครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับเหลืออีกสิบกว่าวันจะหมดปีปฏิทินนี้นะครับ <laughs> ก็สู้กันต่อไปอดทนไว้นะครับเราทนมาได้ตลอดทั้งปีแล้วเหลืออีกแค่ไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวลุ้นกันใหม่ปีหน้าช่วงนี้พักครู่หนึ่งครับกลับมาช่วงหน้ามีประเด็นข่าวสารน่าสนใจมาฝากกันต่อครับ
ค่ะ
Expo สองพันยี่สิบสาม Year End มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร ส่งท้ายปี พบสินเชื่อบ้านและรีไฟแนนซ์ สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก สลากออมทรัพย์ ดอกเบี้ยสูง ลงทุนเพิ่มความมั่งคั่งในหุ้น ทอง ตราสารหนี้ สร้างความมั่นคงให้ชีวิตด้วยประกันทุกประเภท โค้งสุดท้ายลดหย่อนภาษีด้วยกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ และประกันชีวิตประกันสุขภาพ เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮอลล์ เจ็ด MoneyExpo สองพันยี่สิบสาม Year End มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร ส่งท้ายปี พบสินเชื่อบ้านและรีไฟแนนซ์ สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก สลากออมทรัพย์ ดอกเบี้ยสูง ลงทุนเพิ่มความมั่งคั่งในหุ้น ทอง ตราสารหนี้ สร้างความมั่นคงให้ชีวิตด้วยประกันทุกประเภท โค้งสุดท้ายลดหย่อนภาษีด้วยกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ และประกันชีวิตประกันสุขภาพ เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮอลล์ เจ็ด MoneyExpo สองพันยี่สิบสาม Year End มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร ส่งท้ายปี พบสินเชื่อบ้านและรีไฟแนนซ์ สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก สลากออมทรัพย์ ดอกเบี้ยสูง ลงทุนเพิ่มความมั่งคั่งในหุ้น ทอง ตราสารหนี้ สร้างความมั่นคงให้ชีวิตด้วยประกันทุกประเภท โค้งสุดท้ายลดหย่อนภาษีด้วยกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ และประกันชีวิตประกันสุขภาพ เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮอลล์ เจ็ด MoneyExpo สองพันยี่สิบสาม Year End มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร
True ดี แท็ก ห้าจี ที่หนึ่งเครือข่าย ห้าจี อัจฉริยะ
บัตร Planet เอส ซี บี เรทดีแลกเงินง่ายใช้ได้ทั่วโลก
Powering the future, empowering the people. Gulf.
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ช่วงนี้ไปอัปเดตประเด็นความเคลื่อนไหวในแวดวงการเงินนะครับ โดยคุณสาระล่ำซำในมีการรับรางวัลเกียรติยศนักการเงินแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถือว่าเป็นรางวัลครั้งที่สองแล้วครับที่ได้รับมอบจากวารสารการเงินธนาคารนะครับ วารสารการเงินธนาคารฉบับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับได้มีการประกาศรางวัลเกียรติยศนักการเงินแห่งปี โดยคณะกรรมการตัดสินรางวัลมีมติให้คุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะครับครองตำแหน่งนักการเงินแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือเป็นการครองตำแหน่งครั้งที่สอง เป็นเวลา สี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับที่วารสารการเงินธนาคารได้มอบรางวัลเกียรติยศนักการเงินแห่งปี Financier of the Year นะครับเพื่อยกย่องผู้บริหารระดับสูงของธนาคาร สถาบันการเงิน บริษัทประกัน บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนที่มีผลงานโดดเด่น มีวิสัยทัศน์กว้างไกลทันสมัย สามารถขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโตก้าวหน้าและยั่งยืนได้ในทุกสถานการณ์เศรษฐกิจโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมสำหรับปีนี้ครับคณะกรรมการตัดสินรางวัลนักการเงินแห่งปีได้กลั่นกรองและพิจารณาอย่างเข้มข้นจึงลงมติอย่างเป็นเอกฉันท์มอบรางวัลเกียรติยศนักการเงินแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Financier of the Year นะครับให้กับคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนด้วยผลงานที่โดดเด่นผ่านคุณสมบัติเป็นนักการเงินแห่งปีตามหลักเกณฑ์ทั้งสี่ด้านคือ หนึ่ง เป็นนักการเงินที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและทันสมัย สอง เป็นนักการเงินมืออาชีพที่มีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพสาม เป็นนักการเงินที่สร้างความเจริญเติบโตและยั่งยืนให้กับองค์กร และ สี่ เป็นนักการเงินที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและทำคุณประโยชน์ต่อส่วนรวมครับ
นอกเหนือจากนี้นะคะทางด้านของวารสารการเงินธนาคารนะคะยังได้ประกาศอันดับเศรษฐีหุ้นไทยด้วยล่ะค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของคุณสารัตน์รัตนาวดีครองแชมป์เศรษฐีหุ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะมี พอร์ตหุ้นนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า แสนล้านบาทค่ะ วารสารการเงินธนาคารร่วมกับอาจารย์ประจำคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดทำอันดับเศรษฐีหุ้นไทยติดต่อกันปีนี้เป็นปีที่ สามสิบ แล้วค่ะโดยผลการจัดอันดับเศรษฐีหุ้นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวารสารการเงินธนาคารฉบับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แชมป์เศรษฐีหุ้นไทยประจำปีนี้ยังคงเป็นคุณสารัตน์รัตนาวดีกรรมการรองประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ. Gulf Energy Development หรือ Gulf ติดต่อกันเป็นปีที่ห้านะคะโดยครองหุ้นมูลค่ารวมสูงสุด หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดร้อยยี่สิบแปด ล้าน บาทค่ะ ในขณะที่อันดับที่สองนะคะก็คือคุณนิติโอสถานุเคราะห์นักลงทุนรายใหญ่ ทายาทอาณาจักรโอสถา โอสถสภานะคะส่วนทางด้านของเศรษฐีหุ้นไทยอันดับที่สามค่ะได้แก่นายแพทย์ปราสาท ได้แก่ทางด้านของนายแพทย์ประเสริฐปราสาททองโอสถนะคะหรือว่าคุณหมอเสริฐค่ะเจ้าของกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพและสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเศรษฐีหุ้นไทยอันดับที่สี่นะคะคุณปณิชาดาวยังคงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับที่หนึ่งค่ะของบมจ พี เอส จี Corporation เศรษฐีอันดับที่ห้านะคะคือคุณปรมาพรปราสาททองโอสถประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.กรุงเทพดุสิตเวชการทายาทคุณหมอเสริฐค่ะ
ใครอยากทราบรายละเอียดนะครับติดตามได้ผ่านวารสารการเงินธนาคารเพิ่มเติมได้นะครับมาดูกันต่อที่เมืองไทยประกันชีวิตนะครับได้มีการประกาศดึงคุณเบลล่านะครับเพื่อเปิดตัวแคมเปญคุ้มครองคุ้มเวอร์คุ้มครองสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะครับโรคร้ายแรงนานสูงสุดถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีครับ คุณสาระล่ำซำนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนหรือ เอ็ม ที แอล เปิดเผยว่าเมืองไทยประกันชีวิตครับตอกย้ำนโยบายในการเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นการส่งมอบความสุขและรอยยิ้มดำเนินกลยุทธ์ Happiness Reinvented นะครับเพราะความสุขความสุขคือทุกอย่างร่วมสร้างความสุขสไตล์คุณไปกับเมืองไทยประกันชีวิตตอบโจทย์ทุกความต้องการให้กับทุกคนครับ ทางบริษัทนะครับก็ได้เปิดตัวแคมเปญคุ้มครองคุ้มเวอร์นะครับพร้อมกับโฆษณาชุดใหม่ด้วยการดึงคุณเบลล่ารานีแคมเปญนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ชูความอุ่นใจด้วยความคุ้มครองสุขภาพเหมาจ่ายโรคร้ายแรงโดยเลือกวงเงินความคุ้มครองได้แต่ได้ตั้งแต่ สองแสน จนถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับสมัครได้สูงสุด เก้าสิบ ปีดูแล จนถึงอายุนะครับ เก้าสิบเก้า ปีนะครับทุกท่านสามารถติดตามโฆษณาคุ้มครองคุ้มเวอร์จากเมืองไทยประกันชีวิตได้หลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์วิทยุเว็บไซต์เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ YouTube Facebook Instagram นะครับ X นะครับหรือว่า Twitter เดิมนะครับ ไลน์ Official Account แล้วก็ TikTok นะครับสำหรับผู้ที่สนใจประกันสุขภาพเหมาจ่ายและประกันโรคร้ายแรงจากเมืองไทยประกันชีวิตนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือโทรสอบถาม หนึ่งเจ็ดหกหก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือทุกท่านสามารถติดต่อตัวแทนจากเมืองไทยประกันชีวิตทั่วประเทศก็ได้เช่นกันครับ
ถือเป็นโอกาสในการคุ้มครองชีวิตนะคะในด้านของสุขภาพค่ะแล้วก็โรคร้ายแรงด้วยจากเมืองไทยประกันชีวิตนะคะไปดูกันต่อค่ะในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะจะมีกิจกรรมดีๆที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะไปร่วมงานวางแผนภาษีนะคะในช่วงโค้งท้ายปีกันค่ะล่าสุดทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดมหกรรมวางแผนภาษีด้วยกองทุนรวม อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ และก็ไทย อี เอส จี ค่ะสำหรับโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้นะคะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยถนนรัชดาภิเษกถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยนะคะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ก็ลงสถานีศูนย์วัฒนธรรมประตูสามค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อลงทะเบียนล่วงหน้ารับของที่ระลึกนะคะและสามารถไปร่วมงานสัมมนากันได้มีเวิร์กช็อปในเรื่องของการวางแผนภาษีด้วยโดยในหัวข้อสัมมนานะคะก็จะมีตั้งแต่เจาะลึกน้องใหม่ลงทุนอย่างยั่งยืนพร้อมคืนภาษีกับไทย อี เอส จี สร้างเงินออมให้เติบโตอย่างยั่งยืนในธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมและก็หลักธรรมาภิบาลค่ะโดยจะไปพูดคุยนะคะกับวิทยากรจากทางด้านของ ยู โอ บี ประเทศไทยและก็กสิกรไทยส่วนทางด้านของ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะวางแผนและจัดพอร์ตกับกองทุนภาษีสแกนหุ้นกองทุนยั่งยืนกันได้นะคะกับบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย สิบสามนาฬิกาไขข้อข้องใจในกองทุนลดหย่อนภาษีค่ะไปพูดคุยกันนะคะกับบลจ เอ็ม เอฟ ซี และบ่ายสองนะคะ สิบสี่นาฬิกากองไหนดีเลือกช็อปกองทุนไทย อี เอส จี ให้ตรงใจก็สามารถไปปรึกษาไปสัมมนาไปเวิร์กช็อปกันได้นะคะซึ่งงานนี้ได้ข่าวว่าพิธีกรของเราคุณบอยก็ไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวไปเจอกันได้นะครับมีผมกับน้องเฟิร์นนะครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้านะครับจะพูดถึงกองทุนไทย อี เอส จี นะครับซึ่งเป็นกองทุนมาแรงช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้ครับ
Expo สองพันยี่สิบสาม Year End มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร ส่งท้ายปี พบสินเชื่อบ้านและรีไฟแนนซ์ สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก สลากออมทรัพย์ ดอกเบี้ยสูง ลงทุนเพิ่มความมั่งคั่งในหุ้น ทอง ตราสารหนี้ สร้างความมั่นคงให้ชีวิตด้วยประกันทุกประเภท โค้งสุดท้ายลดหย่อนภาษีด้วยกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ และประกันชีวิตประกันสุขภาพ เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮอลล์ เจ็ด MoneyExpo สองพันยี่สิบสาม Year End มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร ส่งท้ายปี
True ดี แท็ก ห้า จี ที่หนึ่งเครือข่าย ห้า จี อัจฉริยะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะในช่วงพิเศษของเรานะคะ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะวันนี้จะมาเจาะลึกกันนะคะสำหรับโอกาสการลงทุนในกองทุนใหม่นะคะ Thailand อี เอส จี Fund ค่ะซึ่งเป็นการลงทุนนะคะในหุ้นที่ลงทุนอ้างอิงการทำธุรกิจแบบยั่งยืนหรือว่าตามหลัก อี เอส จี นะคะและเป็นโอกาสหนึ่งสำหรับผู้ที่จะลงทุนระยะยาวและก็ใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีด้วยค่ะกองทุนนี้เป็นกองทุนใหม่ที่เริ่มต้นกันในเดือนธันวาคมนี้นะคะมุมมองต่อการลงทุนและความน่าสนใจนั้นจะเป็นอย่างไร ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณชวินดาหาญรัตนกูลนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนและกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณชวินดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอมุมมองกันก่อนเลยนะคะสำหรับทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วงโค้งท้ายปีหลังจากที่ตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยนะคะปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาในมุมมองของคุณชวินดาเองประเมินสถานการณ์การลงทุนยังไงบ้างคะ
เอาโค้งสุดท้ายเลยจริงๆใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ เพราะว่าแต่จริงๆก็ก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเองตกลงมาเยอะมากๆเลยปีนี้เอาจริงนะคะ
อืมค่ะ
ถามว่าต้องเกิดมันก็เกิดจากปัจจัยภายในและภายนอกนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยปีนี้เราเชื่อว่าเป็นปัจจัยภายในที่กระทบตลาดหุ้นไทยเองนะคะ แล้วก็เรื่องของค่าเงินบาทอะไรต่างๆนานานะคะ ที่เป็นผลกระทบทำให้จริงๆหุ้นไทยเองก็ก็ไม่ไม่สดใสอย่างที่เราคิดว่าควรจะเป็นนะคะสิ้นปีนี้เราก็มองว่าไม่น่าจะบวกลบต่างจากวันที่เราคุยกันจากวันนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นเป็นสุดทางแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าภายในเดือนธันวาเองการลงทุนของนักลงทุนทั่วๆไปก็เขาเรียกว่าไม่ได้มีความคึกคักมากเป็นเป็นเอ่อเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะมีกองทุนไทย อี เอส จี มาช่วยก็เป็นได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องลุ้นกันไปนะคะ
ค่ะแล้วมุมมองในปีหน้าเรามองว่าจะมีโอกาสการฟื้นตัวไหมคะ
เชื่อว่าส่วนตัวนะคะ เชื่อว่ามีโอกาสในการฟื้นตัว
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเอง ตอนช่วงที่เรามีโควิด แล้วผ่านจากโควิดมาปีหนึ่งเนี่ยเรามีการเติบโตมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบ เนี่ยไม่บวกไม่ลบ
อือฮึ
นิดหน่อยนะคะ ปีนี้ติดลบสูง สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะคะ ขณะกับขณะที่เศรษฐกิจประเทศไทยเองเนี่ยไม่ได้ถอยหลังนะคะ
ค่ะ
มีการพัฒนาดีขึ้นเป็นไปตามลำดับแต่อาจจะไม่ได้ได้ดีอย่างใจที่หลายคนคาดการณ์นักท่องเที่ยวไม่ได้กลับเข้ามาเหมือนที่เราประเมินนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคทำให้ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยก็เจอความหวั่นไหวในปัจจัยภายในนะคะ แล้วก็ปัจจัยภายนอกหลายอย่างที่มากระทบในปีนี้ เชื่อว่าในปีหน้าเนี่ยน่าจริงๆหุ้นไทยเองต้องบอกว่าในแง่ของ earning per share หรือว่าผลตอบแทนนะคะจากกำไรของแต่ละบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีการเติบโตค่อนข้างต่อเนื่องนะคะ โดยเป็นเป็นเรื่องที่เราเห็นมาโดยต่อเนื่อง เราเชื่อว่าการปรับตัวที่ลดลงแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยจะฟื้นในปีหน้าค่ะ ถ้าเกิดเศรษฐกิจยังคงยืนได้ ไม่มีปัจจัยลบอะไรที่จะคิดตลาดหุ้นไทยไปมากกว่านี้นะคะ ก็เชื่อว่าตลาดไทยน่าจะเดินหน้าบวกได้ค่ะ
ค่ะก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีด้วยสำหรับใครที่วางแผนลดหย่อนภาษีในปีนี้นะคะแล้วก็ลงทุนกับ Thailand อี เอส จี Fund นะคะทีนี้มาดูที่ตัวกองทุนใหม่ที่ใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีนี้ได้กันบ้างดีกว่าค่ะเรามองกองทุนนี้อย่างไรคะแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการวางแผนการลงทุนให้กับนักลงทุนยังไงบ้างอะค่ะ
ต้องบอกว่าไทย อี เอส จี เนี่ยนักลงทุนได้ประโยชน์นะคะทางภาษีอย่างที่อย่างที่น้อง เรียนให้ผู้รับฟังทราบนะคะว่า ลดหย่อนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทในในปีภาษีนั้นๆนะคะจริงๆการลงทุนไม่มีขั้นต่ำนะ
ค่ะ
ซื้อได้ทุกปีไม่ต้องซื้อต่อเนื่องก็ได้ถือแปดปีอันนี้เป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างค่อนข้างน่าสนใจสำหรับไทย
ค่ะ
อี เอส จี มากๆนะคะไอ้จุดกระจุดกระตุ้นเนี่ยทำให้เชื่อพี่เชื่อนะคะว่าน่าจะเป็นจุดที่ ดึงความสนใจของนักลงทุน หลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเยาว์รุ่นกลางหรือรุ่นใหญ่ ที่จะเข้ามาสนใจในหมวดนี้ค่ะ
ค่ะ เรามองโอกาสในการเติบโตหรือว่าการสร้างผลตอบแทนยังไงบ้างคะ
ด้วยโครงการนี้มีอายุถึงสิบปี
ค่ะ
เราเชื่อว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาในหมวดที่เป็นไทย อี เอส จี เนี่ยจะสร้างความ สดใสนะคะความคึกคักให้กับตลาดหุ้นไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อือฮึ
จะมากหรือน้อยก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้นักออมรุ่นใหม่ๆมากขึ้นอย่างไรบ้างเพราะจริงๆต้องบอกว่าตลาด บ้านเราเนี่ย คนที่รักในการออมจริงมีไม่ได้เยอะนะคะถ้าเราเทียบกับเพื่อนบ้านของเราซึ่งเราคาดหวังนะคะที่เราจะได้คนที่รักในการออมและดูแลตัวเองในวัยเกษียณได้มากกว่านี้เพราะถ้าเกิดสมมติเราสามารถรอนักลงทุนได้มากกว่านี้นะเราเชื่อว่าเม็ดเงินที่จะไหลเข้ามาในตลาดไทย อี เอส จี เนี่ยจะมีน้ำหนักที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยเองมีความคึกคักกลับมาเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะนะคะยิ่งมีโอกาสการเติบโตแบบนี้นะคะก็ยิ่งเป็นโอกาสการลงทุนระยะยาวด้วยสำหรับทางด้านของ เค แทม เองล่ะคะเราวางแผนที่จะมีกองทุนนี้ออกมาเพื่อตอบโจทย์ด้านภาษีให้กับนักลงทุนด้วยหรือเปล่าคะ
เราออกมาทั้งหมดสามกองทุนค่ะมีให้เลือกตั้งแต่ยอมรับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางนะคะเราเรียกว่ากองทุนเปิดกรุงไทย อี เอส จี A Grade เจ็ดสิบ
ค่ะ
สามสิบ ลงทุนในหุ้นไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบแล้วก็ในตราสารหนี้ ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำหรับนักลงทุนที่ ยังรับความเสี่ยงได้ไม่สูงมากนักนะคะตอนนี้เป็นความเสี่ยงปานกลางเหมาะกับนักลงทุนประเภทนั้นอีกประเภทหนึ่งนะคะเป็นกองทุนเปิดกรุงไทย อี เอส จี ห้าสิบอันนี้เราจะเน้นลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ห้าสิบตัวแรกที่อยู่ใน Set อี เอส จี Index แล้วก็อยู่ใน Universe ของ เค แทม ด้วยนะคะไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี ตรงนี้เนี่ยเราจะเน้น หุ้นขนาดใหญ่จริงๆเพราะฉะนั้นหุ้นขนาดใหญ่ส่วนมากเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่ามีความ stable มากนิดนึงในการลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเป็นทางเลือกให้กับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้สูงหน่อยนะคะสำหรับกองที่สามเนี่ยจะเป็นกองทุนเปิดกรุงไทย
อืม
อี เอส จี A Grade อันนี้จะเป็นกองทุนที่เขาเรียกว่า active เลยนะคะลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่กลางและเล็กใน
ค่ะ
Set อี เอส จี Rating ระดับ A ขึ้นไปนะคะซึ่งการบริหารจะใช้นโยบายหรือเน้นบริหารในเชิงรุกมากนะคะมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตตลอดเวลาจับจังหวะในการลงทุนแบ่งพอร์ตออกเป็นทั้งประเภทยาวกับประเภทสั้นที่ปรับเปลี่ยนพอร์ตได้ในแต่ละจังหวะของการ สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตามเศรษฐกิจในช่วงช่วงนั้นนะคะเพราะนั้นก็จะเป็นทางเลือกอีกอันนึงตรงนี้เราถือว่าเป็นกองทุนกองสุดท้ายนี่จะถือว่าเป็นกองที่เราเรียกว่า active manage นะคะซึ่งหวัง ผลตอบแทนที่สูงกว่าดัชนีอ้างอิงค่ะอันนี้ก็เป็นสามประเภทของกองทุนให้เลือกค่ะ
ค่ะ ค่ะสามกองทุนนี้เรามีคำแนะนำให้เหมาะสมกับนักลงทุนในสไตล์ไหนบ้างคะ
อันดับแรกเลย เจ็ดสิบสามสิบ
ค่ะ
สำหรับนักลงทุนที่ อยากจะลงทุนเพื่อประหยัดภาษีนะคะแต่รับความเสี่ยงได้ระดับปานกลาง
อ่าฮะ
อันนี้แนะนำ เจ็ดสิบ สามสิบ เลยนะคะแต่ถ้านักลงทุนที่คิดว่าหุ้น
ค่ะ
อี เอส จี ขนาดใหญ่เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจกว่าหรือว่าเป็นตัวที่น่าจะ draw attention สำหรับ จริงๆต้องบอกว่านักลงทุนต่างชาติเองหรือว่ากองทุนต่างชาติเองเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นพวกหุ้นประมาณ หุ้นที่มีสภาพคล่องและหุ้นเป็นหุ้นขนาดใหญ่ของประเทศไทยอยู่แล้วนะคะพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มใน เชลฟ์ของ ทั้งโลกที่คนไทยอาจจะมีส่วนร่วมเข้าไปอยู่ใน อี เอส จี ของเขาได้นะคะสำหรับ อี เอส จี ในเกรด A อันที่สามเนี่ยต้องบอกว่าเป็น Active เลยคนกองนี้จะเหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงจริงๆนะคะเราจะแนะนำคนที่อาจจะอายุน้อยลงมาหน่อยนึงนะคะรับความเสี่ยงได้ระดับมากทีเดียวเพราะฉะนั้นกองประเภทนี้จะเหมาะกับนักลงทุนที่อายุยังไม่สูงมากนะค่ะ
ค่ะ
ถึงปานกลางค่ะ
นะคะแล้วก็มีตัว Active ด้วยสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้มากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอ่านะคะก็แบ่งตามระดับการรับความเสี่ยงแล้วก็การคาดหวังผลตอบแทนมาสุดท้ายนี้ค่ะคุณชวินดาคะช่วยให้คำแนะนำทิ้งท้ายไว้หน่อยสิคะสำหรับใครที่อยากจะวางแผนภาษีหรือแม้กระทั่งสิทธิพิเศษทางด้าน เค แทม นั้นมีตอบโจทย์ในเรื่องของการวางแผนยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่ากองทุน อี เอส ไทย อี เอส จี เนี่ยเป็นกองทุนที่ สำหรับคนไทยเองนะคะที่เป็นโดยเฉพาะคนที่มีรายได้นะคะที่เป็นมนุษย์เงินเดือนต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสอันดีจริงๆที่จะเข้ามา เริ่มลงทุนนะคะ บางท่านนะคะอาจจะยังไม่ได้คิดตัดสินใจที่จะลงทุนแต่อันนี้เป็นทางเลือกจริงๆนะคะแล้วต้องบอกว่ากองทุนไทย อี เอส จี เองเนี่ยเป็นกองทุนประเภทที่เราเชื่อว่าจะเติบโตพร้อมเศรษฐกิจประเทศไทยนะคะเพราะว่า อี เอส จี เมืองไทยเนี่ยเราต้องบอกว่าการค้าขายของไทยในปัจจุบันเอง เราหลีกเลี่ยงเรื่องของ อี เอส จี ไม่ได้โดยเฉพาะเรื่อง environmental เนี่ย ต่างชาติให้ความสนใจในเรื่องของการค้าขายเพราะฉะนั้นกองทุนไทย อี เอส จี เนี่ยในระยะยาวเองจะเอื้อประโยชน์กับการลงทุนของนักลงทุนไทยจริงๆนะคะและจะเป็นทั้งประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประโยชน์ให้กับนักลงทุนที่รักในการออมระยะยาวนะคะเราอยากจะให้นักลงทุนที่ยังไม่เคยที่จะก้าวเข้ามาในการออมหรือเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเลยหรือว่าขาดหายไประยะหนึ่งแล้วนี่เราเชื่อว่ากองทุนประเภทนี้จะเป็นกองทุนที่สร้างความคึกคักนะคะแล้วก็สร้างความสนใจให้กับ นักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศอีกรอบหนึ่งค่ะ
ขอบคุณคุณชวินดามากนะคะวันนี้มาให้รายละเอียดสำหรับกองทุน Thailand อี เอส จี ฝากนักลงทุนกันค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นอีกหนึ่งกองทุนนะคะที่คุณผู้ชมเองนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครเป็นมนุษย์เงินเดือนอยากจะวางแผนลดหย่อนภาษีนะคะสามารถที่จะใช้สิทธิ์ผ่านกองทุนนี้ได้ TESG หรือว่า Thailand อี เอส จี Fund นะคะ เพื่อที่จะเป็นพอร์ตการลงทุนระยะยาวเติบโตไปพร้อมกับธุรกิจที่ใส่ใจในหลัก อี เอส จี หรือว่าการดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคม และก็หลักธรรมาภิบาลนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาฝากกันในช่วงพิเศษของเรานะคะ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย วันนี้หมดเวลาลงแล้ว พรุ่งนี้กลับมาพบกันค่ะ สิบโมงห้านาทีเป็นต้นไป สวัสดีค่ะ